วันนี้มาชวนเพื่อนๆเข้าครัวกัน มาทำอาหารมังสวิรัติ ผัดกะเพราค่ะ ใส่น้ำมัน1ช้อนโต๊ะ กระเทียม5กีบ พริกขี้หนู2เม็ด เพราะว่าป้าไม่ทานเผ็ดค่ะ ผัดให้หอม แล้วก็ใส่โปรตีนเกษตร ว่ายตายแล้วพระเจ้า ใส่โปรตีนเกษตร ลงไป ใส่น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชา ใส่ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา ใส่ซอสหอย 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัด แล้วก็ใส่ใบกะเพรา ตามใจชอบ บางคนชอบกลิ่นหอมเยอะๆก็ใส่เยอะได้ ถ้าบางคนเขาไม่ชอบเขาก็ใส่น้อยๆหน่อย แต่ป้าชอบแค่นี้ แล้วป้าไม่เป็นคนไม่ทานเผ็ด แค่นี้ก็ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดกะเพรา